คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับ เพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ก็เป็นสูตรใหม่ครับ เราเปลี่ยนสูตรใหม่มาสองวันแล้วลองมาดูครับวันนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง สำหรับสูตรวิ่งล่างครับสูตรใหม่ ก็ไม่ได้จดๆกันเลยนะครับช่วงนี้วันสองวันเนี่ยสำหรับฮานอยธรรมดา วันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเดินยากหน่อยเปลี่ยนสูตรใหม่ครับเข้ามาแต่ฮานอยพิเศษสองตัวล่าง นอกนั้นก็ยังต้องเปลี่ยนสูตรใหม่ทั้งหมดนะครับ คลิปนี้เป็นสูตรใหม่วิ่งล่างฮานอยธรรมดาครับประจำวันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถิติห้างวด มาดูสูตรกันเลยครับคงใช้เวลาไม่นานสำหรับวันนี้นะครับ เราใช้หลักหน่วยล่างบวกหลักสิบล่างสองครั้งครับ บวกสอง ห้าคงที่ หน่วยล่างบวกสิบล่างบวกสิบล่างบวกสอง ห้าคงที่ เดี๋ยวดูสถิติแล้วค่อยไปคำนวณด้วยกันครับ สถิติครับ คำนวณงวดแรกนี่สามตัวบนสองตัวล่างผลการออกนี่คือผลจากการคำนวณแปดสามเนี่ย เฟ้นหา วิ่งล่างนะครับวิ่งล่าง แปดสามนี่ออกสามสามนี่สามเข้าตำแหน่งสองตัวล่างถูกต้องงวดแรกครับ งวดที่สอง หนึ่งหกออกหนึ่งศูนย์ หนึ่งเข้าตำแหน่งสิบล่างสองงวดผ่าน งวดที่สาม หกหนึ่งออกสามหก หกเข้าหน่วยล่าง งวดที่สี่ แปดสาม สามเจ็ด สามเข้าสิบล่าง แล้วก็เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคำนวณหกหนึ่งออกสามหก หกเข้าหน่วยล่าง โอเคนะครับสองกับสาม สาม สองนี่ยังอยู่ ไปมาอยู่อย่างเงี้ย ไปไปไหนกันเลยโอเคเอาลองดูครับอีกทีหนึ่ง ทีนี้เราก็มาดูนี่ เราใช้หลักอะไรนะครับหลักหน่วยบวกสิบล่างสิบล่างนะครับหลักหน่วยเลขสอง สิบล่างสิบล่างก็คือเลขสามกับเลขสาม สองบวกสามเป็นห้าบวกสามอีกทีเป็นแปด เดือนหน้าสองคงที่เป็นเท่าไหร่ครับเป็นสิบใช้เลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้าเอาละครับได้เลขศูนย์กับเลขห้านี่คำนวณกัน เรียบร้อยวิ่งล่างเรา สถิติห้างวดเลยนะครับถูกต้องมาห้างวด งวดที่หกเนี่ยวันพรุ่งนี้นะครับวันพรุ่งนี้วันที่หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เอาละครับก็มีเวลาได้จดสูตรนะครับ หน่วยบวกสิบล่างสิบล่างบวกสองกับห้าคงที่ วิ่งล่างหาหน่วยธรรมดาครับ เพราะฉะนั้นได้เลขศูนย์ กับเลขห้า รอผลครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ฝากสูตรง่ายๆ ไปประมาณนี้เดี๋ยวไปทำวิ่งบนต่อเลย โอเคครับ สวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย